ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้พี่น้อง ฝากติดตาม ตอนนี้ กำลังใส่รางล็อกล้อพี่น้องครับผม อ่า ใส่รางล็อกล้อ ครับ อ่ามือเศร้านี่ใส่รางเหล็กฉาก ตอนนี้ใส่รางล็อกล้อครับ เพื่อไม่ให้ล้อตกร่องครับ ตอนนี้คือ อ่าช่างสุกกำลัง ใส่อยู่ กำลังไล่เชื่อมพี่น้องต้องไล่เชื่อมให้เต็มครับ อ่ากษัตริย์มัน อ่าเวลาใส่งานแล้ว มันฉีก เออ เพื่อให้ ใส่งานให้มันยาวนาน ให้มันใส่งานได้โดนครับเราต้องเชื่อมให้เต็ม ครับ เต็มครับ เชื่อมให้เต็มครับ นี่พี่น้อง ฝนตกก็เห็นครับ ช่างสุก ครับ
พี่ไปไหนมา ไม่ใช่งานง่ายๆเลย
ครับ คือตัวนี้เป็นรางในตัวครับ
ไล่แล้ว
เป็นรางในตัวพี่น้องครับ เป็นราง ประกอบแล้วก็ใส่ อ่าสลิงใส่หลอกครับ ใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ครับ อ่าความแข็งแรงครับแน่นอนครับ ใช้เหล็ก ตัวนี้เป็นรางเป็นอ่าตัวนี้อยู่ด้านล่างเลยพี่น้องไม่ได้อยู่ด้านบนครับ อยู่ด้านล่าง เราเพื่อให้อ่ากลับกลับหนาขึ้นมาเพื่อว่า อ่าเห็ดล่างครับเห็ดล่าง ทำให้เป็นราง ตัวล่างนี่ก็นาทีอีกอ่าว่าไหนเกินสองมือครับ ตัวรางอ่าครับ ล่างนี่อยู่ประมาณสองมือครับ เราก็ตีมาหลังจากนั้นเราก็จะไปทำ อ่าตัวลอกครับ อ่า ตัวลอกเพื่อที่ดึงคนขึ้นคนลงครับครับ อ่าทำลูกล้อครับ ครับ
อันนี้ต้องเชื่อมหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
แมนตัวนี้ต้องเชื่อมเบิดครับเพราะว่าเพื่อความแข็งแรง
ไล่เชื่อมยาวเลย
แมนเชื่อมยาว ถ้าสมมติว่าการน้องเชื่อมเป็นจุดเป็นจุดมัน มันมีโอกาสคดพี่น้องครับ ทางทุกก็เลยอ่าว่า ให้มันใส่งานในโดนครับ คือเราต้องเชื่อมเชื่อมยาวเลยครับ เราไม่ได้เชื่อมหนาพี่น้องเชื่อมแบบว่า ให้มันติดครับให้มันติด คือเขาลากเงาๆเลยครับ คือตอนนี้คือ นี่คือขั้นตอน ขั้นตอนใส่ล่างพี่น้องครับ ใส่ตัวล็อกล้อครับ เป็นล่างล็อกล้อครับ อ่า
อันนี้เราต้องไล่เชื่อมหมดเลย
พี่น้อง ครับ
ไล่เชื่อมยาวๆไปเลย
ครับ
เดี๋ยวจะลากยาวให้ดู
อ่า ครับ ครับพี่น้องครับคือตอนนี้ลากยาวเลยครับ ลากยาวเลยครับ
อืม
อ่า
เราต้องเชื่อมลากยาวเลยนะ ท่อนนี้เป็นท่อนใหม่ค่ะ ท่อนที่ต่อออกมา นี่ อันนี้ประกอบใหม่ ท่อนใหม่ สีจะแตกต่างกัน
อ่าตัวนั้นเป็นตัวทดตัวทด
ประกอบยาวๆ ต้องเชื่อมนี่บ่แม่นงานหมูเด้อพี่น้อง โอ้ กินยากอยู่งานนี่ นะคะ เชื่อม อือหือ เชื่อมใช้เวลามาก เป็นอะไรที่ทำยากที่สุด นี่แหละคือคานไฟ
ตัวนี้ดูเหมือนง่ายพี่น้อง ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ด อ่าบ่เป็นนี่ก็ยากครับ คือถ้าจังทางสุกนี่คือ เขาเรียกว่าเราชำนาญแล้ว เรารู้วิธีการครับเขารู้วิธีการว่าสิเฮ็ดจังไดจังไดนะครับ
อืม
มันก็เลยง่ายพี่น้อง แต่ก็ใช้เวลาอยู่ครับ มันต้อง
ใช้เวลาค่ะ เพราะ เพราะมันเป็นงานที่
งานละเอียดครับ
ต้อง safety แล้วก็ละเอียดมาก เพราะว่ามัน อันตรายเนาะอืม
แม่นครับ ตัวนี้คือ
ถ้าเราทำไม่ดีนี่ อันตรายมากค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ใจ จักหน่อยแล้วก็ละเอียดจักหน่อย เพราะว่า มันยากต่อการเฮ็ด
อ้าวฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่างสุขนะพี่น้องครับผม ในช่อง ช่างสุขสายจวดพี่น้อง
อือฮึ ค่ะ อืม ลากกันไปยาวๆเลยจนสุดไปถึงนู่นอีก โอ้โห ใส่รางจนสุดแล้วก็ยังต้องมาไล่เชื่อมให้สุดอีก
ที่มันดูคักดูเดียว
ครับ มันเป็นตัวล็อกพี่น้องครับ เป็นตัวล็อกล็อกล้อครับ ก็สันล้อมันสิตก
มันหายไปว่า
ก็สันล้อมันสิตกร่องครับ เราต้องทำให้มัน มีความมาตรฐานพี่น้องครับ คือ วันที่เอาไปลอง พี่น้องพี่น้องใส่ผู้ใดขึ้นก่อน แต่ว่าทางสูโชคกัน
<chuckles> ช่างนิวไหม
หรือเอาทางนิ้วพี่น้อง
โอ้
ร้อยสามสิบพี่น้องร้อยสามสิบ บ่เป็นร้อยสามสิบนะพี่น้องร้อยสามสิบโล
ช่างนิวลองก่อนล่ะ
ร้อยสามสิบโลพี่น้อง ลองก่อนเลย จะนั่งอีกสามคนครับ
อืม เดี๋ยวพาไปดูช่างนิวว่าช่างนิวตัดเหล็กอะไรไปถาม อันนี้ตัดเหล็กอะไร
จอ
เหล็กกันรันล่องเหรอ ใส่รางยังไม่พอค่ะ ต้องใส่ ต้องใส่เหล็กกันตกร่องด้วยนี่ เส้นนี้เหล็กเส้นเล็กๆ อืม นี่ค่ะ อัน อันใดที่เพิ่นใส่แล้ว อันนี้ใส่แล้ว อันนี้ลักษณะที่เขาใส่แล้ว นี่ใส่แล้ว ใส่แล้วแต่เราก็ต้องไล่เชื่อมยาว นี่ค่ะ อัน ข้างนี้เชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ย
แมนแมนแมน
อ๋อ ข้างนี้เชื่อมเสร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องทำแบบนี้ทุกท่อน
แมนครับต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกท่อนครับ
ทุกท่อนค่ะทุกท่อนค่ะ
ทุกท่อนเพื่อ
ทุกท่อนเลย
อ่า ความแข็งแรงครับบ่ให้มันหลุดครับบ่ให้มันตก คือกระสันบ่มีตัวนี้ปุ๊บมันสิตกร่องพอตกร่องปุ๊บมันอาจลอกอาจสิอ่าเฮ็ดให้เฮาคนตกได้ครับ ถ้าคนตกได้ครับ เพราะว่าเราต้องทำตัวล็อกไว้ ครับบ่ให้ล้อมันหนีศูนย์
นี่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่างสุขสายจวดค่ะ เดี๋ยว เฮาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ฝาก ชม ฝากติดตามคลิปนี้นำแหน่เด้อ